สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคาบเรียนสุดท้ายนะคะ ในรายวิชาท้องถิ่นของเราหรือว่านครศรีธรรมราชศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูก็พาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติไทยนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกันกับผลการเรียนรู้ข้อที่ 5 นะคะ ซึ่งเราก็จะยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อยู่นะคะ ในเรื่องของศาสนานะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะได้เรียนรู้ไปนะคะในคาบก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับศาสนาต่างๆนะคะ ในจังหวัดของเรานะคะว่ามีผู้คนนะคะนับถือศาสนาอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ มากที่สุดนะคะ ซึ่งนับถือศาสนาพุทธประมาณ 93.61% นะคะ แล้วก็ศาสนารองลงมานะคะ ที่มีผู้นับถือนะคะ มากเป็นอันดับที่ 2 ก็คือศาสนาอิสลามนะคะ มีผู้นับถือประมาณ 6.17% นะคะ แล้วก็ศาสนาคริสต์นะคะ จะมีผู้คนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นับถือน้อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือ 0.20% นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ต่อนะคะ ในเรื่องของความเชื่อนะคะ ทางศาสนาแล้วก็พิธีกรรมอื่นๆนะคะ ซึ่งก็จะมาดูกันที่สถานที่แรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้มีการสร้างขึ้นในช่วงราวปีพ.ศ. 2530 นะคะ ในยุคที่นายอเนกนะคะ สิทธิประสานนะคะ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ด้วยวัตถุประสงค์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนคอนหรือชาวนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยปกป้องรักษาบ้านเมืองให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆนะคะ โดยรับรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักเมืองนะคะ ผ่านองค์จตุคามรามเทพนะคะ เทวดารักษาเมืองนะคะ ซึ่งอยู่บนเสาสูงสุดของศาลหลักเมืองนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีคำบอกเล่าจากปู่ย่าตายายนะคะ มาช้านานแล้วว่า ถ้าอยากที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ก็ต้องไปสักการะบูชาศาลหลักเมืองนะคะ ต่อไปสถานที่ที่2นะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้านะคะ ซึ่งศาลเจ้านะคะ จะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวไทยนะคะ ที่ เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ยังคงตั้งอยู่นะคะบนความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรมความศรัทธานั้นนะคะ ก็ยังคงพยายามรักษาให้คงอยู่สืบไปนะคะ โดยแสดงให้เห็นถึงแนวทางนะคะในการปฏิบัติตามธรรมเนียมจีนนะคะ ผ่านพิธีกรรมต่างๆ ในช่วงเทศกาลอย่างเช่น เทศกาลวันตรุษจีนเป็นต้นนะคะ ซึ่งศาลเจ้าจะตั้งอยู่ในหลายอำเภอนะคะของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะใบกิจกรรมที่ครูเฟิร์นจะให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของใบงานนี้นะคะ จะให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ให้ถูกต้องพร้อมกับระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงาม ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนนะคะคำตอบว่าพระพุทธศาสนาที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของชาติไทยนะคะ ในด้านประเพณีนะคะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วก็ในด้านการดำเนินชีวิตนะคะ พระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อด้านบนนะคะ ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามานะคะในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ ถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูก็จะได้ทำการเช็คเวลาเรียนแล้วก็เช็คในส่วนของการส่งงานให้นักเรียนด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆส่งงานให้คุณครูเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็สามารถพักตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะจบนะคะในส่วนของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะของวันศุกร์นะคะ คาบสุดท้ายนะคะ ก็จะเรียนจบในเวลา 14 นาฬิกานะคะ เพราะว่าในช่วงเช้าคุณครูก็ได้รวบวิชาสังคมศึกษานะคะไว้ด้วยกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็จะเลิกก่อนเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเองนะคะโอเคนะคะ เด็กๆ ใครเสร็จแล้วก็ทยอยส่งงานมาให้คุณครูผ่านทางกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนออนไลน์กับ Kru Fern เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ